อ๋อสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพ้อกันอีกกับอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาพ้อกับซุปเปอร์เก่งเนาะมื้อนี้ อ๋อเดี๋ยวสิพามาเบิ่งคลิป
เขาบอกเดี๋ยวเมื่อกี้
เฮ็ดซาเล้งพี่น้อง
ทั้งหนามันอ่อนบ่
มันขาดมาแล้วนี่มันขาด
ทั้ง ทั้งหนามันทั้งหนามันอ่อนบ่
มันขาดไปแล้วรถนี่ ว่ามึงมึงกับมึงเราไปเขียนนี่อย่างนี้เราเขียนเธอเราบอกกูน่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวมันขาดอีก เดี๋ยวเรียนดอกมันขาดนี่สุดไงเลย
รถอบตเพ็ญศรี
เพิ่นแล้วเขียนปุ๋ยแต่ละห้าศอก
เอา ศึกษาความรู้พี่น้องคลิปนี้ อ่าผู้ใด
ตัวนี้เก่ง
ผู้ใดคิดว่าสิติดซาเล้งเนาะพี่น้อง ผู้ใด เอ่อผู้ใดคิดว่าสิติดซาเล้งเนาะ อย่ายึดแบบนี้เด้อพี่น้อง เนี่ยอย่ายึดแบบนี้แท้ๆเด้อพี่น้อง คันยึดแบบนี้รถกำย้ำเข็นบรรทุกของหนักๆนี่ แพ้เคียงเด้อพี่น้องเครื่องระเบิด มันจะไปใส่อีกนะ โอ้ปาโดเขาอู้เลยทีเนี่ย ว้ามันบ่ให้ลิ้นจิงน้อยเลยติ <laughs> เอาเดี๋ยวสิพาน้ำไปเมืองอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง รถเกี่ยวก็สร้างแซกก็บ่ทันได้เห็นหยังเนาะพอดีมีรถซาเล้งมาก็สิได้โม้ใหม่เนาะพี่น้อง อืมสร้างจานเขาอู้แล้ว รถเกี่ยวมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง
โอ้ย เรื่องที่ห้างเนี่ย
มื้อนี้ก็
เดี๋ยวแล้ว
ซุปเปอร์เก๋งเอา ซาเล้งเนาะที่มาโม้ใหม่
ว่าไงทางที่ห้างเนี่ยก็
วัน
บอกว่ามีด้วย
สร้างแซกกำลังวิเคราะห์พี่น้อง สร้างซุปเปอร์เก๋งกับซ่อมตะเกียง
อ๋อเรียนได้มันนวดมันนวด
ซาเล้งนี่มันสร้างแซกเนาะพี่น้องสายโม้
ก่อนเรามันยกขึ้นได้เลยได้ไหม เหลียวมันเขาอันเดียว
เอาแซกเอาคือ เออรอตัวนั้น ตัดเอาเลยแล้วตัดเล็กแบบนั้นแหม
ต้องเด็กคุณมาบางสบาย
นี่เราตัดเอาพี่เลยเหรอพี่
เฮ้
นี่เสริมไม่เลย
เนี่ย
เออ
อันนี้เอาไว้นี่ก็เอานี่เสริมไม่เลยนี่
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมแบบพวกนั่นมันยาก
อืม
นี่ทีเล็กเพิ่นเอามาให้ชมบ่
ถอดล้อกันยากเรื่องบ้านคนนั้น
เด็กของยังบ่จ้า เด็กเขา
นี่ก็ตัดไม้ไผ่มาใส่
เอาว่ากูสิตัดเฮ็ดให้ เออ
เร็วเร็ว
คือว่ามาแต่เมื่อวานผมเฝ้าอ่ะ
เอาเดี๋ยวจะมันร้อนนี่แหละเครื่องอ่ะเกี่ยวกันดิ
อ๋อสร้างจานก็ สร้างจานก็ลือเลยเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่ได้มาเมืองรถเจอเด้อพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวสิมาเมืองซ่อมซาเล้ง
มันแห้งอ่ะถ้าเลี้ยงขาด
<laughs> อ่า ซุปเปอร์เก่งว่า เครื่องเฮ็ดเครื่องมาใหม่มันแห้งแล้ว อ่ายามเข็นดังๆนี่เครื่องระเบิดเนาะซุปเปอร์เก่ง
ไว้ร่วงกี่ขาดแล้ว
<laughs> พวกนี้ขาดออก ก็เลยสิมายึดเฮ็ดหาวิธียึดใหม่ โอ้
แข็งแค่ มันเดือด
คลิปนี้ก็เมืองไปยาวๆเลยเนาะพี่น้อง
เนี่ยเรียกมันหลุดออกไปยางเลย
เมืองไปเรื่อยๆ คลิปซาเล้งพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์เนาะ หาผู้ใดต้องการศึกษาความรู้เนาะ
ขาด
สร้างจาน กำลังมางอยู่เนาะสร้างแซกก็กำลังวิเคราะห์ให้อยู่เนาะพี่น้อง
เนี่ยมันก็มีอยู่นั่นน่ะบอกว่ามันหลุดออกไป
มันหมุนน้ำตัวนั้นน่ะ
ปาดออกไปตรงยาง
ถ่ายลงหน้าปกเลยเด้หันมาแล้วซุปเปอร์เก่ง
น้ำหวานมา
หาไทยอ่ะ
อ๋อสร้างจานกำลังตัดหัวน็อตอยู่พี่น้อง สร้างจานกำลังตัดหัวน็อตอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่ามันหมุนน้ำเนาะก็เลยได้ตัดออก เป็นยังไงบูอากาศพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่มืดบ่เฮ้ยจังใด หลุดแล้ว อ๋อพี่น้อง ตอนนี้สร้างจานก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ กำลังสิถอด
สักพอดีไอ้สันไปฉีดอ่ะ ซอยบ่
บาดเอานี่ตัดอีกเล็กอีเล็กนั่นนะ โอ้เหล็กนั่นนะสร้างแซกเอาลูกหมูปาดเอาเลยพี่น้อง
นี่เราตัดเอา
อืม โอ้ขาดแล้ว ขาดไว้ด้วยเหรอ เอาหน้ามาจุ่มจาน
โอ้โหใช่
นี่เนาะพี่น้องซาเล้งไกลๆเราจะมึงไงมุมมุมไกลๆ ที่แรกยึดใส่กับตัวพริกเนาะพี่น้อง บานี่มันดึงเครื่องพี่น้องดึงเครื่องแตก
ต้องมึงจะปิดเดี๋ยวจะมองมึงดูมึงอารมณ์นั่นน่ะ
ย้ำบ่เข็นของบรรทุกหนักแล้วมันดึงเครื่องแตกเนาะพี่น้องก็เลยหาวิธี
ว่านี่มันเลย นี่ตะวันบ่อยู่บ่อยู่
ซ่อมแจใหม่เนาะ มายึดเลยมายึดตัวราง ตัวหูน็อตเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ยึดใส่หม่องพิงเนี่ยมัน มันบ่แม่นหม่องยึดมันเนาะมัน ตอนนี้สร้างเสร็จก็ได้ยึดแล้วเนาะพี่น้อง นี่
เพราะว่ามันท่อนั่นมาเลยมาตัดไม่ได้นี่
เนาะพี่น้องยึดแล้ว ที่แรกยึดใส่หางมันเนาะพี่น้องให้ยึดใส่หาง ยึดใส่หางแล้วมายึดใส่หม่องนี้ เนื่องจากว่ารถมันโยกเนาะพี่น้องมันแพ้เคียงเคียงมันแตกเนาะพี่น้องมันดึงเคียงตัวนี้ ก็เลยย้ายมาใส่ตัวนี้ หม่องหันหูหม่องพิงหม่องนั่งนี่เนาะพี่น้อง สร้างแสกกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ
แก้มอยู่ก็มัน
สร้างแสกกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง
ว่านั่นขีดเอา ไม่ขีดขีด ขีดทั้งหลัง โอ่งอันนั้นแหมโอ่งติดทั้งนั่นน่ะทั้ง ทั้งนอก
เพิ่นได้แต่ตาเย็นไปขี่มอไซค์มันเอาขาหายไปเลยวะ เออ นั่นนี่นั่นนี่นะ
<laughs> พ่อเฒ่ามีตู้เชื่อมบ่ซุปเปอร์เยง
ว่าใจ
สายพังแล้ว
ต้องห้องต้อง
มันมันขาดอ่ะ
โอ้แต่ตั้งแต่มันตั้งแต่เราเปิดร้านคุณสิตู้เครื่องน้อยแล้วน่ะ โอ้ยจะมันให เป็นตัวน้อยอย่างนี้
พองานเชื่อมมันเป็นค่อยเชื่อมแล้ว มือเขาเลี้ยงการที่กับบุญนะวิธีเลย
อืม
ไปจะเชื่อมแต่ข้อต่อเมื่อก็จะเปลี่ยนข้อต่อ นี่มันแตกการเลยมันเกิดกินดีก็มันเชื่อม เชื่อม ตัวนั้นอยู่
ก็เปิดฝาลงมันนะ เยื่อ
เอาคลิปนี้ก็มึงกันไปยาวๆเลยเนาะพี่น้อง มึงต่างจากเฮ็ดซาเล้งไปก่อนเนาะคลิปเนี่ย รถเกี่ยวกับบ่มีหยังคืบหน้าเนาะพี่น้องก็รถเกี่ยวกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือ เอ่อเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องเนาะพี่น้องรถเกี่ยว ก็เลยมึง อ่า <laughs> อิหยังก็แซก
รถลอยคนหาเก็บ
โอ้ รถเนี่ยเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็เลยมาพามาเมืองซาเล้งเนาะพี่น้อง ซาเล้งคันนี้คือซุปเปอร์เก๋งเอามาเนาะพี่น้อง ซุปเปอร์เก๋งซ่อมเครื่องแล้ว อ่าเขาเจ้าไปยึดใส่กับหม่องหม่องพิงหม่องนางเนาะพี่น้องบาดนี้มันแพ้เครื่อง บาดนี้ซุปเปอร์เก๋งก็เลยมาสร้างแก้ใหม่เนาะพี่น้อง ให้มายึดใส่หม่องใหม่เนาะ คันยึดใส่หม่องกระพิงเนี่ย เครื่องมันระเบิดดูเนาะพี่น้องเครื่องมันแตกเนาะมันกระชากเนาะก็เลยมายึดใส่หูน็อตหม่องหูน็อตนี่เนาะพี่น้อง ไม่สร้างแทรกแปลงให้ใหม่เนาะ
ก็บอกกูรถแต่พุ่นเลยล่ะ
รถหลายโพด
นั่นเดี๋ยวอยู่ข้างหลังซุปเปอร์เก๋ง เหลี่ยมตาบ่พี่น้องเอ้ย
ก็กินมาว่ากู
อ๋อคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมึงแล้วสร้างแซกก็ดีแล้วเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง มึง เอา ตอนนี้สร้างแซกก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เชื่อมเสร็จแล้วเนาะตัวยึด นี่เนาะ
ว่ามันรถมันเนี่ยรถก็เจ้าเนี่ย
ยึดก็ได้แล้วเนาะยึดยึด
โอ้แน่นก็โก้ตัวเลย
ใส่นี่ยึดใส่ท้ายเนาะพี่น้อง
จะจะกลมขับไปแล้วมันก็เห็นกันฮะเขาบ้างในคลิปเราก็สิชอบ
นี่ก็ใส่ซาเล้ง เอา
เอาเหล่า
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง
ไปไปที่เขาไปไปเกี่ยวไปได้
ก็สิได้ ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเอาผู้ใดมาคลิปจังซี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยเด้อ
เกี่ยวเลย
เอาคลิปนี้ก็ขอลาคำว่าสวัสดีครับ
มันมันเกี่ยว
เออเกี่ยวแล้วล่ะ
บ่นี่ไหม
เออปาดได้เลยล่ะ